โรงเรียนบ้านม่วงสว่างสามัคคี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงสว่างสามัคคีคือนางจุฬาภรณ์ขันขวา ข้อมูลครูผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 14 คน ลูกจ้างชั่วคราว 3 คน นักเรียน 177 คน ข้อมูลณวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 การจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DL IT โรงเรียนสวยห้องเรียนงามและสุขาดี การประกันคุณภาพภายในและการประกันคุณภาพภายนอก หลักสูตรสถานศึกษา การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพิเศษ นโยบายสอนน้อยเรียนรู้มากหลากความสุข Teach Less Learn More for Happiness ภายใต้องค์กรคุณภาพ อุดร1 3 R Scanning การอ่านการเขียนการคิดคำนวณ
เต็มพวกพี่ก็จะมีของรางวัลให้
สองสามเอ๊